เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Grounded นะครับอยากเล่นมานานแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสได้เล่นแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปโหมด Single Player นะครับไปแบบ New Game เลย โอเค ก็มาเลือกตัวละครตัวไหนดี จะเอาพี่ตีดีไหมพี่ติ <laughs> ชื่อเหมือนปิตินะครับเขียนเหมือนเลยแล้วก็แม็กผมขอเล่นเป็นตัวปิติดีกว่าเนาะขอเรียกว่าปิติแล้วกันโอเค สตาร์ทเลยนะครับ โอเคเราเข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการฝึกสอนเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคขอเปลี่ยนมุมมองเนาะเป็นมุมมองนี้ดีกว่าท่านผู้ชมจะได้ไม่เวียนหัวนะ โอเคไปกันเลย กด W E S D ก็เป็นการเดินซ้ายขวาถอยหลังโอเคไปลุยกันเลยอุ้ย เจ้าแมลงตัวน้อย เจ้าหนีข้าไปเลยกด spacebar กระโดดโอเค ไปกด shift วิ่ง เก็บของเก็บของ ปึ๊บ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 ไปไหนก่อนเจอของเก็บให้หมดตอนนี้เจออะไรเก็บได้เก็บก่อน เพื่อเป็นการเริ่มต้นของเรา เก็บเก็บเก็บเฮ้ยต้นไม้นี้ต้องใช้ขวาน เก็บ เก็บอะไรเก็บได้เก็บเฮ้ยเจอเห็ดด้วยเอาไว้กินเอาไว้กินเก็บเห็ดไว้กิน เจอต้นไม้ถั่วงอกคล้ายๆถั่วงอกเลย ต้นอ่อน เก็บให้หมดอันนั้นนั่นนั่นนะ เราต้องไปที่ศูนย์วิจัยแน่เลย27 เมตรใช่ไหมโอเควิ่งเข้าไปเลยโอ้ยเจออะไรเก็บก่อน โอเคเข้าไปเข้าไปเข้าไปเอ้ยตัวอะไรไอตัวเล็กจิ๋วอีกแล้วไอตัวจิ๋ว นี่นะ วันนี้ได้โอกาสโอ้ยเสียงอะไร วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาเล่นแล้วความรู้สึกตื่นเต้นมากเนาะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็เป็นความชอบด้วยที่ชอบเกมแนวแบบนี้เนาะ แนว survival เอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้ นี่ก็ครับ ครับโอเค ครับดิมาวิจัยว่าได้อะไรบ้างโอเค โอเค อ้าวอันนี้วิจัยไม่ได้แล้วพลังงานหมดตายละวา โอเคแล้วเรากดอะไรกดแท็บใช่ไหมไปที่เมนูครับอันนี้ครับต้องใช้ plant fiber โอเค อ้าวเราทำขวานได้ไหมเราต้องทำเชือกก่อน ทำเชือกเรียบร้อย ครับยังไงอะ ครับขวานยังไงอ๋อสเปควางนี้ปุ๊บครับได้แล้ว เราทำหอกได้ไหมได้ เราทำหอกกับขวานมาไว้ก่อนเนาะเริ่มต้น นี่เรามีขวานแล้วกับมีหอก โอเค นี่เรามีหอกแล้วฮัชช่า นี่แน่ นี่ มีขวานปุ๊บ เราใช้หอกดีกว่า ปุ๊บเก็บของก่อนเผื่อเอาไปสร้างอะไรได้ ไปคราฟอะไรได้ในช่วงแรกๆอันนี้ผมก็เล่นไม่เก่งนะเพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกัน โอเค ปุ๊บไปไหนต่อไปตามทางก่อน ปุ๊บเฮ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่เราฆ่าได้แล้วเรามีอาวุธแล้วเราฆ่าได้อุ้ยแมงวันเหรอ แมงวันเหรอ ไล่ตีแมงวันแป๊บ แมงวัน แมงวันเอาแทงไม่โดนโอ้ยโดนไหมโดนไหม โดนไหมโดนไหม บินเยอะเลย ไม่โดน นี่นะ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 ไม่ตีก็ได้วะไม่ตีก็ได้ อ๋อต้องใช้ขวานอันนี้เก็บได้ อันนี้คือเครื่องอะไรเราจะต้องมาทำอะไรนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวขึ้นไม่โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่วอนวอนวอนบินชนอยู่นั่นแหละชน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 ตีไม่โดน อุ้ยอุ้ยมันตีเรา นี่แน่ได้แล้วมีอะไรอ่ะ เก็บปุ๊บเก็บเก็บ เราสามไม่ยุ่งด้วยแล้วนะนายอุ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง เอ้ยจะมาตอมทำไมอ่ะยังไม่ได้อาบน้ำ เฮ้ยยังไม่ได้อาบน้ำเลย ปึ๊บเราขึ้นมาได้แล้วให้ทำอะไรต่อ โอ้เปิดสวิตช์เสร็จแล้วไปไหนต่อ ปื๊ด รังสีเอ๊ะ เครื่องมันชี้ปึ๊บปึ๊บไปไหนอ๋อใบหญ้าเดี๋ยวเราต้องไปตัดใบหญ้าแน่นอน ใช่ไหมเดี๋ยวขอตัดอันนี้ก่อนนะใช่ต้นนี้ไหมใช่ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ เก็บก่อนโอ้ยไม่เอา ทิ้งยังไงอ่ะ กดอะไรทิ้งอ่ะ ทำประตูได้ทำอะไรได้กดไงทิ้งกดอะไรทิ้งอ่ะ โอเค จืดจืดจืดต้นนี้อันนี้ติดแล้วอันนี้ติดแล้วอันนี้น่าจะเป็นเครื่องขยายและย่อส่วนใช่ไหมถ้าเดาไม่ผิด โอเคไฟติดไฟติด โอ้อันนี้เป็นบ้านเราแน่นอนเราโดนย่อส่วนลงมาด้วยเครื่องนี้ เราต้องทำการซ่อมเครื่องนี้ใช่ไหมโอเค โอ้ยอะไรอีกอะ ไอ้นี่วอนว่ะบินชนอยู่เรื่อยเลย เครื่องโน้นขอตรงไปทางโน้นแล้วกันเนาะ เฮ้ยเสียงแมลงมด น่ากลัวมด พอเราตัวเล็กแล้วมาเจอมดตัวใหญ่มากน่ากลัว โอเคเราวิ่งไป ปึ๊บเก็บอะไรได้เก็บ เก็บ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  เก็บเก็บแล้วเราไปทางไหนต่อ เราต้องไปทางไหนต่อเหรอ มาทางนี้แล้ว เครื่องอยู่นี่ ปึ๊บ อ๋อ ไอ้นี่มันกัดไอ้เห็บน้อยมันกัด เอาเปลี่ยนดิขวานดีกว่า ไม่แน่ เห็บน้อยอ๋อเห็บน้อยมันกัดสายไฟ ไม่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะโอ้ยโอ้มันโดดใส่เลยเหรอไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน ขอสู้ดิมาดิมาดิไม่กลัวหรอกตัวเล็กกว่านี่แน่ถ้าตัวใหญ่กว่าวิ่งไปแล้วบอกเลย นี่เห็นตัวเล็กกว่าเนี่ย เฮ้ยข้างหน้ามีอันตรายตัวอะไรวะ โอ้ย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 เข้าข้างหลังนี่นะ นี่นะเข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง อุ้ยไอตัวนี้กินใหญ่กินโตเลยนี่กินจนท้องแตกไปดี โอ้ข้างใน โอ้ยข้างในเริ่มมืดแล้วโอ้ยมืดโอ้ยมืดเดี๋ยวแป๊บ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  มืดมืดมืดน่ากลัวเอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ครับ เอ้ยอะไร โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาลุมมาลุมมาต้มกันเลยทอช เราต้องใช้อันนี้รึบครับหนึ่งครับสอง ครับอันนี้ หญ้าแห้งหญ้าแห้งเหรอเอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นใจเย็น โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยหญ้าแห้งหญ้าแห้งเหรอ ตรงนู้นมีอะไรเหรอโอ้ยเราหิวนี่มาเกือบพลาดเกือบพลาด เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีเห็ดโอเคมีเห็ดให้เรากิน เห็ดเห็ดเห็ด เก็บเห็ดก่อนแล้วก็หาน้ำน้ำดูไม่สะอาดเลย กินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหม จะตายไหม โอ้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 น้ำไม่ดีแน่เลยความหิวลดลงเพียบเลยอะ ค่าความอิ่มเราลดค่าความหิวเพิ่มกินเห็ดก่อน กินเห็ดเอ้ยไอตัวจิ๋วอย่าเพิ่ง กินเห็ดก่อนกินเห็ดก่อนน้ำสะอาดต้องได้จากน้ำค้างใช่ไหม เออน้ำค้างอ๋อนี่ไงเจอพอดีเลย น้ำค้างอยู่นี่ตัดต้นนี้ โอ้ ได้แล้วเราได้น้ำสะอาดจากน้ำค้างมาแล้วซวบเข้าให้ เออ มากินเห็ดก่อนกินไอตัวอะไรเสียงอะไรอีกอะ เสียงอะไรกึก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  เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง หญ้าแห้งปึ๊บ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 โอเค เราครับคบเพลิงได้หรือยังทอช คบเพลิงอยู่ไหนอยู่นี่โอเค อ๋อขาดอีกหนึ่ง ขาดหญ้าแห้งอีกหนึ่ง เดี๋ยวนะ เป้าหมายวันนี้ เราจะทำ quest เนาะ quest อันนี้ให้สำเร็จก่อน quest เริ่มแรกโอ้ยหญ้าแห้งตรงนี้เต็มเลย หญ้าแห้งเต็มเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แน่ใช้ได้ไหมเนี่ยอ๋อได้นี่นะ ใช้ได้ใช้ได้หญ้าแห้งอันนี้ก็ใช้ได้ครับเรามาครับคบเพลิงได้แล้วโอเค โอเค เรามีคบเพลิงละเราเข้าไปลุยในถ้ำกันต่อเมื่อกี้มืดซะน่ากลัวเลย ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวมืดจัดต้องวิ่งหนี โอเค โอเคมานี่ ใช้หอกทิ่ม นี่แน่อ้าวเดี๋ยวไม่โดน นี่แน่ทีเดียวเลยชาร์จ โอเคไปต่อเอ้ย นี่แน่นี่แน่โอ้ยเห็บเพียบเลยเห็บเพียบเลย ไปต่อไปต่อโหสว่างขึ้นทันตาเห็น มีคบเพลิงแล้วชีวิตอยู่ง่ายขึ้น บอกเลย โอ้โห เยอะไปเปล่าเยอะเยอะไปเปล่าเยอะไปไหม เยอะไปเยอะไปไม่เอาโอ้ยทีละตัวทีละตัว เยอะเยอะเยอะอย่าเยอะโอ้เยอะ เอ้ยทีละตัวดิโอ้โหโดดใส่แบบนี้โอ้ย โดดใส่ไม่พักเลย โอ้ยตรงนี้ก็มีอีกโอ้ยโอ้ยสองตัว จิ้มนี่ชาร์จแล้วจิ้ม จิ้มนี่ อันนี้กินได้เปล่า เก็บก่อนเอาไว้ทำอะไรได้ไม่รู้แหละแต่เก็บไว้ก่อนของแปลกๆไม่เคยเจอ โอเคเผื่อต้องใช้นะอนาคตเผื่อต้องใช้เอ้ยเราไปไหนต่อ ใช้ค้อนเหรอแป๊บหนึ่งนะ ค้อนโอเค โอเคครับปั๊บ อุ้ยเสียงอะไรข้างนอก หินนะเก็บไว้ก่อนค้อนอยู่ไหนอะ เฮ้ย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  มีเสียงแปลกๆโอ้ย เสียงชวนสยอง ค้อนอยู่ไหน ค้อนเรายังไม่ได้คราฟเหรอ แป๊บหนึ่งนะ คราฟยัง คราฟโอเค คราฟแล้วโอ้เราได้ค้อนแล้วนี่แน่ มา นี่เปลี่ยนเป็นค้อนทุบ ทุบ ทุบได้ไหม โอ้ยโอ้ยเป็นอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอยู่ในถ้ำคนเดียวมืดๆนี่แน่ นี่แน่ทำไมค้อนทุบช้าจัง นี่แน่เอาเก็บก่อนแล้วกัน นี่ ควอตไซต์เหรอ เก็บก่อนแล้วกันเผื่อเป็นแร่หายาก เราได้ควอตไซต์มาแล้วส่วนหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร อะไรอยู่ข้างบน เดี๋ยวคืออะไร ตัวอะไรอยู่ข้างบน เปลี่ยนเป็นหอกก่อน เอาแล้วมาทำอะไรอ่ะว้ายไปแล้วเสียงอะไรวะ อะไรอ่ะอุ้ยน่ากลัวเกินไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวก่อนไปติดไม้ติดมือสักนิด สายไฟเอามันสุดแค่นี้หรอแล้วเราต้องไปไหนต่ออ่ะ กลับไปที่เครื่องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ยเสียงโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะนกเหรอ โอ้ย น่ากลัวน่ากลัวตื่นเต้นด้วย ตื่นเต้นด้วยไปทางนู้นทำไมเหรอ เดี๋ยวนะขอดูแผนที่แป๊บหนึ่ง มีเครื่องหมายให้เราไป100 กว่าเมตรเราต้องไปทำอะไรเดี๋ยววิ่งไปดูแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เก็บทอสก่อนโอ้ยเก็บคบเพลิงก่อน อุ้ยเสียงอะไรอีกแล้วมดโอ้ยไม่เสียงเดี๋ยวมันลุมเอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย กองทัพมดไปก่อนเลยเพื่อนนำเอ้ยอย่าแวะอย่าแวะโอ้ยเพื่อน เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อนไม่เอาไม่เอายังไม่อยากสู้ ขอเราไปทำภารกิจของเราก่อนเฮ้ยตามมาวะเนี่ย อุ้ยโอ้ยตามอีกก็ไปแล้วว่ายน้ำ โดดลงน้ำเลยตามมาเปล่า โอ้ยเยอะเยอะเยอะเอ้ยตรงนี้อีกตัว โอ้โหมันเยอะจังนะตรงเนี้ย โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่สู้ไม่สู้ไม่เอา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  ไม่สู้ไม่เอาไม่เอาไม่สู้เด้อ โอ้ย มดดำดำกับอย่าโดดมานะอย่าโดดมานะแล้วให้ทำอะไรต่ออ่ะ กดตรงนี้เหรออ๋อ ให้กลับมากดสวิตช์ตรงนี้แล้วยังไง อย่าบอกนะว่า เราจะกลับมาตัวใหญ่เหมือนเดิมไอ้เนี่ย ปื๊ดเรียบอ้าว เจ๋งเครื่องเจ๋งไปตัวหนึ่งอ้าวระเบิดแม่มเลย จบแล้วชีวิต อ้าว ชีวิต เราต้องซ่อมเหรอ part ที่2เหรอเราต้องตามไปซ่อมเหรอ ปึ๊บเครื่องที่ระเบิดอยู่ตรงแถวแนวต้นไม้ใหญ่ แล้วไงต่อเอาแล้วชีวิต อ่ะขอวิ่งไปสำรวจหน่อย เฮ้ยไอตัวจิ๋วอย่านะอย่ายุ่งนะจิ๋วนะ สู้นะจิ๋วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะย่องย่องย่องเผื่อมีอะไรที่เราไม่รู้จัก ย่องก่อนย่องก่อน โอ้ยดูกล่องดิดูกล่องเริ่มเทิมอ่ะ เราตัวเล็กลงขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่แถวต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมขอไปสำรวจก่อน โอเคระหว่างทางเราก็เก็บทรัพยากรไปด้วย เฮ้ย อุ้ยมดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโจมตีเอ้ามันกินไปเลยเหรอ แล้วอย่างนี้มันจะกินเราไหมเนี่ย โอเค วิ่งไปก่อนนะ ไปที่ต้น oak tree เหรอ อ่านว่า oak tree หรือเปล่า ไม่น่าใช่อ่านโอ๊กเนาะ วิ่งไปก่อน นี่ละมั้งต้นนี้ละมั้งที่เราเห็นว่ามีอะไรระเบิดอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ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  อ๋อ น่าจะใช่ นี่ไงเอ้ย เสียงอะไร มาจากข้างหลัง โอ้ย เสียงอย่างน่ากลัวเลยอ่ะ โอ้ย ต้องค่อยๆย่องแล้วมั้ง เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย ใช้ไม่ได้ ต้องเป็นขวานอีกเลเวลหนึ่งแน่ๆเลย โอเค ไอจิตลิสอันนี้คืออะไร เก็บอ๋อ เปลือก อันนี้เก็บได้ เก็บก่อน เก็บ เราไม่มีเครื่องมือเราอาศัยเก็บของฟรีไปก่อน ที่เราสามารถเก็บได้ โอเค เก็บได้ อันนี้ต้องครูป เพื่อน ไอจิ๋วอย่านะ เก็บก่อน เดี๋ยวไปทำภารกิจต่อ ให้มาตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ให้มาทำอะไร เราเห็นควันไฟอยู่ทางโน้น อันนี้เก็บได้ไหมไม่ได้ โอ้ แต่อันนี้ชิ้นเล็กๆเก็บได้ เอาเก็บได้ เก็บไม่ได้ละ มาสำรวจต่อ ให้เราวิ่งมาทำไมตรงนี้เนี่ย คือตอนนี้ผมเจออะไรผมก็เก็บหมดอะเผื่อไว้ใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต แล้วก็จะจำพื้นที่ด้วยไงว่าตรงไหนมีดอกอะไรบ้าง โอ้ เดี๋ยวนะ เผื่อเกิดอันตรายขอ save ก่อน ขอ save ก่อน โอเค save แล้ว มา เผื่อไปเจอสิ่งไม่คาดฝันทำให้ชีวิตดับดิ้น ขอ save ไว้ก่อน แล้วให้เรามาตรงนี้ทำอะไรอ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ มีห้องวิจัยเหรอ โอเค แสดงว่าตรงนี้คือ Oak Lab ใช่ไหม ให้มาทำอะไรในนี้ เฮ้ย อันนี้เก็บได้ เก็บได้ อันนี้เก็บได้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะ ล็อก อันนี้ล็อก ล็อก ล็อกหมดเลย ไปไหนอะไปไหนต่อ อันนี้ continue searching the Oak Lab ให้เราค้นหาเหรอ ให้เราค้นหา ให้เราค้นหาอ๋ออันนี้ push กดอะไรอ่ะ กด ต้องกดตรงไหนอ่ะ อึ๊บ วะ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  เฮ้ยเสียงเหมือนมีตัวอะไรเข้ามา อย่าดิบอกเลยว่าอย่าดิ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ Build Rain 2 คืออะไร เอ๊ะงงมากเลยท่านผู้ชมตรงนี้ทำไงบอกมั่งดิใครรู้บอกหน่อย อ่ะลองดูดิได้ไหมเอาไม่ได้อีกกดตรงนี้เอาได้ไหม เอาไม่ได้ เดี๋ยวไล่ใหม่ปึ๊บอย่างเงี้ย กดปุ่มล่างอ่ะ ลองให้รู้ ปุ่มล่างอ่ะลองทำอะไรได้เราต้องไปทำอะไร โอเค ก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันต้องให้เราทำอะไรอ่ะ ให้เราค้นหาอะไรในนี้อ่ะ อ๋อมีเครื่องหมายให้ไป27 เมตรแล้วเราต้องไปทางไหน ไปทางไหนได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอหาทางใหม่ก่อน เผื่อจะมีทางอื่นให้เราไป70 เมตรโอเค โอเคขอวิ่งก่อน มืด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 ไม่ปลอดภัยมืดแบบนี้ไม่ปลอดเอาอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย เออ สวยแล้วไหมนี่ เข้ามาในรังแมงมุมเหรอโอ้ดีนะมันหลับ โอ้ย โอ้ยมดมดมดอย่ามายุ่งกับเรานะนายเราเป็นมิตร เดี๋ยวนะเอาแล้วเครื่องหมายบอกระยะทางตรงนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ ให้เราไปไหนเนี่ย81 เมตรเหรอ โอ้ย โอ้โหเล่นซะตกอกตกใจเลย โอ้ยมีเสียงอะไรน่ากลัวแถวนี้อีก ให้เราไป31 เมตรเหรอเดี๋ยวนะมันต้องเข้าทางไหนอ่ะ อ๋อเจอยางก่อนนะใช่ยางไม้ปะเนี่ย ใช่เปล่าไม่รู้เก็บหมดแหละ โอ้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เอามุดเข้าไม้ไปแล้วทำตกอกตกใจหลายรอบแล้วนะ เก็บ เก็บ เก็บโอเค ขอวิ่งกลับไปดูอีกนิดนึง เราต้องเข้าทางไหนนะลืมไปแล้วเอ้ยเอ้ยเจอโจทย์ตัวเบลอเลย ไม่เอาว้ายไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อนไปแล้วไปแล้ว เราไม่ยุ่งกับนายก็ได้เราไปแล้วเพื่อนเราไปแล้ว เราไปแล้วเราไปแล้วโอ้ตายแล้วชีวิต ชีวิตทำไมเราต้องมาเจอนายวะเนี่ย โอ้ โอ้ ชีวิตเริ่มไม่ปลอดภัยขอ save อีกรอบแล้วกัน <laughs> ขอ save อีกรอบแล้วกัน โอเค save ทับอันนี้เลยปึ๊บ โอเคโอ้โหชีวิตตัวเบ้อเร่อเท่อเลย เดี๋ยวนะ เราต้องค่อยๆย่องไป เราต้องค่อยๆย่อง <laughs> โอ้มีเต่าทองมีแมงมุม โอ้โหแล้วตัวอย่างใหญ่เลยแมงมุมท่านผู้ชม แย่แย่แย่ ชีวิตเริ่มแย่แล้วไปยัง อ๋อเจอเต่าทองปึ๊บปึ๊บแป๊บแป๊บโอ้ยมันยังอยู่นู่นโอ้ยขอหลบก่อนกินแมงมุมกินอันนี้ไปเลยกินเต่าทองไป นายจะได้ไม่สนใจเราไม่ต้องมาสนใจเรานะกินเต่าทองไปเลย โอ้โหเฮ้ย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 ไม่เอา โอ้ยแมงมุมอยู่นู่นโอ้ยไปแล้ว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 ขอหาทางก่อน แล้วเราจะขึ้นทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว116 เมตรเหรอ กด M ดูได้ไหมก็ไม่บอกอะไรเราเลยแผนที่ทางนี้ไปไม่ได้เอา ขึ้นไม่ได้เอา อ๋อ วิ่งก่อนวิ่งก่อนหิวน้ำอีกแล้วแถวนี้มีน้ำค้างไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา เสียงเข้าไปดูอีกรอบนึง ปึ๊บเข้ามาแล้ว ประตูเปิดฟ้าบ ฟ้าบก็ให้ มันอยู่ข้างในอ่ะแต่เราจะเปิดประตูยังไงอ่ะ เราต้องใช้สิ่งที่เราเก็บมาหรือเปล่าอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่อ่ะขอนี่เหรอ ใช่ป่ะ Data ใช้ W อ๋อ เดี๋ยวนะ เราต้องเปิดอะไรยังไงอ่ะ เราต้องกดอะไรอ่ะ สงสัยเราต้องเปิดประตูตรงนี้ให้ได้ใช่ไหม กดยังไงดีอ่ะ งงแล้วท่านผู้ชม มันต้องทำยังไงเราถึงจะไปข้างในได้ มันมีทางอื่นให้ไปไหม มันก็มีแค่ทางนี้ไม่ใช่หรอ เขาให้เราเรียนอะไรเนี่ย งงไปหมดเลยไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย ให้กดอะไรงงไปหมด อ๋อ ตอนนี้งงไปหมดแล้วท่านผู้ชมบอกเลยว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนนะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มงงว่าเขาต้องให้ทำอะไรแล้วเราต้องทำยังไง เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนเนาะว่าเราจะเปิดประตูแลบ แล้วไปสู่ด้านในได้ยังไงอีก 27 เมตรเนี่ยไปไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ตรงนี้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปให้ทีนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับ